ครูบิ๊กลั่น ปังชาไม่เคยขอโทษ ที่แจงมันคนละรูป จี้กรมทรัพย์สินต้องขยับ เมื่อวันที่ 2 กันยายน ครูบิ๊ก พีรมน ชมทวัฒน์ เจ้าของไอเดียและผลงานภาพนิ่ง ในปฏิทินสุรายี่ห้อดัง ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์ ถึงประเด็นร้อน กรณีที่โลโก้ร้านปังชาที่อยู่บนขวดและแก้วชา มีความเหมือนในหลายจุดกับผลงานที่ครูบิ๊กเป็นคนออกแบบ เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ รอดูต่อไปว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะดำเนินการอย่างไร เห็นรูปโลโก้นี้จากไหนมีใครส่งให้หรือว่าเห็นเอง ผมเห็นในข่าวในฟีดโซเชียลมีเดียต่างๆ ข่าวดราม่าเรื่องของร้านดัง เมื่อดูไปก็เห็นมีการพูดถึงภาพวาดลิขสิทธิ์ลายเส้นผู้หญิงชุดไทย เห็นแล้วก็เอ๊ะ ทำไมเราคุ้นจัง ทำให้เรารู้สึกนึกถึงงานของตัวเองที่เคยทำในปฏิทินรีเจนซี่ ปี 2550 เป็นภาพนิ่งของผู้หญิงนั่งพับเพียบ ก็เลยนั่งมาพิจารณาหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าคืออะไร ปังชาคืออะไร มีสินค้าและบริการแบบไหน ก็ไปพบว่ามีอันที่เหมือนมากก็คืออันที่อยู่บนขวดชา ก็เลยนำกลับบ้านและแก้วชาที่เขาออกตัวชัดเจนมาก ว่าได้รับการจดสิทธิบัตรทางกฎหมาย ผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับของเรามากที่มีผู้หญิงนั่งแล้วก็มี prop อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันหมดหลายจุด เครื่องประดับก็ตรงกันหมด โครงสร้างลายเส้นภาพ ลักษณะท่าทางการผายมือ ตรงกับภาพรีเจนซี่มาก จนทำให้นึกถึง เห็นปุ๊บแล้วก็นึกถึงเลย เราก็เลยเกิดความสงสัยมากก็เลยโพสต์ถามในโซเชียล ถามเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าวาดเองคิดเองหรือมีใครไปเห็นรูปนี้แล้วมาวาด ต้องการความกระจ่าง เพราะเห็นเขาซีเรียสเรื่องการพิทักษ์ลิขสิทธิ์ความเป็น original ความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญามาก จนใช้เรื่องพวกนี้ไปยื่น notice คนอื่น ก็อยากถามว่าแล้วเรื่องภาพวาดพวกนี้เขาให้ความสำคัญในเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาของผู้อื่นไหม และถามสังคมด้วย ให้สังคมตัดสิน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมไม่อยากคิดไปคนเดียว ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ไล่ดูคอมเมนต์ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม พูดตรงกันเกือบ 100% ดูได้จากรายการนักข่าวพิธีกรเอาภาพนี้ขึ้นไปอ่านแล้วก็มี reaction ไปในทางเดียวกันหมด นึกถึงแล้วก็คล้ายจริงๆ ยังพูดออกอากาศเหมือนกันว่าเป๊ะจริงๆ ผมได้ความกระจ่างแล้วว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันกับเรา หลังเกิดเรื่องทางร้านมีการติดต่อมาหาหรือไม่ หลังจากที่โพสต์ไปร้านปังชาไม่เคย และไม่มีการติดต่อใดๆมาเลย ได้ฟังที่ร้านอธิบายในรายการแล้วคิดอย่างไร ในส่วนที่ร้านอธิบายที่มาของรูปภาพว่าใช้รูปของตัวเองเป็นแบบแล้วนำมาเทียบกัน อธิบายเพียงรูปผู้หญิงที่นั่งเดี่ยวๆใส่ผ้าคาดอกสีชมพู แต่เมื่อเปิดรูปอีกรูปที่เป็นรูปบนขวดชาของร้าน ซึ่งเป็นคนละรูปกับที่ร้านพยายามชี้แจง ทางร้านก็ไม่ได้ชี้แจงในรูปนี้ให้ชัดเจน แต่บอกว่าไปจ้างน้องคนหนึ่งของบริษัทแห่งหนึ่งวาดให้ และไม่บอกด้วยว่าเป็นใคร คนวาดชื่ออะไรของบริษัทอะไร ไม่มีคำอธิบายใดๆ อยากรู้เหมือนกันตอนนี้ผมประกาศหาตัว ใครเป็นคนวาด และบริษัทที่รับวาดคืออะไร ก็ไม่มีการเปิดเผย กระทั่งจบรายการก็ไม่มีคำขอโทษ หรือขอโทษทางรีเจนซี่ สังเกตไหมครับ เขาไม่ขอโทษเลย แล้วก็ไม่ติดต่อมาด้วย จากนี้เลยคิดว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาและคณะกรรมการพิจารณาทรัพย์สินทางปัญญาว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรกับทางปังชา เพราะว่าฟังจากทนายหลายคนก็ให้ความเห็นตรงกันว่าเสี่ยง เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ ก็รอดูว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา จะมีการดำเนินการอย่างไรก็ต้องดูกันต่อไป ถ้าหาตัวคนวาดเจอจะมีการพูดคุยกันอย่างไร หรือดำเนินการต่อไปอย่างไร ตอนนี้อยากพูดคุยกับทางดีไซเนอร์คนวาดรูปนี้ อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูบิ๊กบอกว่าเรื่องนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาต้องมีการเคลื่อนไหว ว่าอนุมัติโลโก้ขวดชากับแก้วน้ำนั้นไปได้อย่างไร อยากตั้งคำถามและอยากฝากไปถึงคณะกรรมการพิจารณาเครื่องหมายการค้าว่าคุณจะทำอย่างไรกับกรณีนี้ ให้เป็นบรรทัดฐานทางสังคม ให้กรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่าง หรือต้องให้ประชาชนฟ้องเอง รอดูว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะมีปฏิกิริยาอย่างไร กับกรณีนี้ที่มันค่อนข้างชัด ดูว่าจะมีการเพิกถอนเครื่องหมายการค้าไหม